ครับรอบนี้ก็มาเจอกันในสูตร10ล่างแล้วนะครับ สูตร10ล่างนะครับเพื่อนๆวิธีการคำนวณก็ไม่มีอะไรยากนะครับ มันเป็นการคำนวณแบบ ง่ายๆสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับตามสูตรของเราสูตร10ล่าง ที่เราคำนวณได้นะครับเลขก็คือ2 3 4 5แล้วก็6แต่ผลรางวัลมันออกนะครับ8 7 10ล่างของเราไม่มาตามสูตรนะครับ10ล่างไม่มาในรอบนี้ แต่ยังไงผมก็เคยเกริ่นไว้แล้วนะครับว่าสูตรทุกสูตรมันไม่ตายตัวนะครับมันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาด ยังไงเราก็ต้องให้โอกาสเขาอีกแล้วครับ แต่รอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้ว งวดที่ออก26เขาเดินเข้ามานะครับเขาเดินเข้ามา เราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้สูตร10ล่าง สูตรเดิมนะครับสูตร10เดิมเพื่อให้โอกาสเขาก่อนนะครับว่า ถ้าหากเขาไม่มาอีกงวดนึงเนี่ย งวดที่จะถึงนะครับก็ผมคิดว่าผมจะเอาสูตร10ล่างตัวอื่นมาลงให้กับสมาชิกดูเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ ทิศทางเขาก็เดินดีนะครับในสูตรใหม่แต่ว่าผมไม่อยากให้สมาชิกสับสนกับสูตรพวกนี้มากนะครับก็เลยยังยึดถือสูตรนี้เป็นหลัก วิธีการคำนวณนะครับวิธีการคำนวณผมยกตัวอย่างสักประมาณ ไม่กี่งวดนะครับ <coughs> คือ เราใช้รางวัลเลข2ตัวล่างเลยครับ เราใช้รางวัล2ตัวล่างอย่างเช่นวันที่1เดือน4ปี2560นะครับเลขที่ออกคือ80ง่ายๆครับ เพื่อนๆใช้หลัก10แล้วก็หลักหน่วยมาคูณกันเลยครับ หลัก10และหลักหน่วยมาคูณกัน ผลคูณได้เท่าไหร่นับต่อไปอีก4ตำแหน่งนะครับนับต่อไปอีก4ตำแหน่ง เหมือนอย่างนี้นะครับ8 0 8คูณ0เท่ากับ0ดึง0มาครับ0แล้วนับต่อเลยครับ1 2 3 4ตัวนี้จะกลายเป็นว่าเราจะเอาไปใช้ในการจับคู่นะครับซึ่งวางตำแหน่ง0 1 2 3 4ในตำแหน่งของหลัก10นะครับในตำแหน่งของหลัก10พอผลรางวัลออกมาคือ40มันมานะครับ แต่ว่า สูตรหลัก10สูตรนี้มันจะมีทั้งหมด5ตัวนะครับ5ตัว หลักหน่วยมันก็จะได้ทั้งหมด5ตัว พอเราจับคู่กันแล้วเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด25คู่ หลังจากเราได้25คู่แล้วนะครับเราก็ใช้เด่นล่างนะครับเด่นล่างไปตัดนะครับ มันจะเหลือจำนวน น้อยลงนะครับน้อยลง เรามาดูนะครับงวดที่ออก40เราก็ใช้4คูณ0ครับมันก็เท่ากับ0เหมือนเดิมนะครับมันเท่ากับ0เหมือนเดิม ก็0แล้วก็1 2 3 4เห็นไหมครับ พองวดถัดมาออก35เข้ามาในตำแหน่งของเลข3นะครับ ต่อมาออก35นะครับใช้3คูณ5เท่ากับ15 5แล้วเพื่อนๆนับต่อเลยครับ6 7 8 9เห็นไหมครับ พองวดถัดมาออก53เหมือนเดิมครับเอา5คูณ3เท่ากับ15เหมือนเดิม5นับต่อคือ6 7 8 9ผลรางวัลออกมาคือ61แล้วก็เราใช้6คูณ1เท่ากับ6 6 7 8 9 0 6 7 8 9 0รอบนี้ไม่มานะครับเลขที่ออก คือ47เรามาคิดต่อกันเลยครับ4คูณ7เท่ากับ28 8 9 0 1 2เข้าใจไหมครับเพื่อนๆเข้าใจในสูตรหลัก10ล่างแล้วนะครับ ผลรางวัลออกมาก็คือ26เรามาคิดต่อเลยครับ2คูณ6เท่ากับ12 2แล้วนะครับ3 4 5 6นับต่อไปเลยคือ3 4 5 6แต่ผลรางวัลออก8 7ไม่มานะครับไม่มารอบนี้ไม่มา ก็ยังไงถือว่าสูตรพวกนี้ก็ ยังต้องให้โอกาสเขาอีกสัก ครั้งถึง2ครั้งนะครับหากเขาไม่มาเดี๋ยวผมยกเลิกเลยนะครับสำหรับสูตร10ล่าง ก็มีสมาชิกบางคนนะครับที่เป็นสมาชิกท่านเก่าๆก็ได้เอาสูตร10บนแล้ว10ล่างนะครับ10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง ไปชนกับสูตรเก่าๆที่ผมเคยลงให้กับสมาชิกดูนะครับ ก็ กลายเป็นว่าท่านสมาชิก ก็ถูกรางวัลไปนะครับเลขที่ออก87คือผมบอกแล้วนะครับว่าสูตรพวกนี้เราไม่สามารถทิ้งได้ทั้งหมดนะครับทิ้งได้ทั้งหมดก็ยังไงก็ต้องไปทวนดูนะครับ สูตรเก่าๆที่ผมเคยลงวิธีการหา10ล่างแล้วก็ หน่วยล่างเพื่อนๆย้อนไปดูได้นะครับแล้วก็เอาไปทำดูว่า สูตรเก่าๆมันเดินดีหรือเปล่านะครับมันกลับมาตอนไหน กลับมาทั้งหมดกี่งวดแล้วนะครับเพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้นะครับแต่นี้ที่ผมลงให้มันเป็นสูตร10หลัก10ล่างชุดใหม่ ซึ่งวิธีการคำนวณเนี่ยผมก็เน้นนะครับว่าให้มันคำนวณง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนมากนะครับ เรามาดูนะครับในงวดประจำวันที่16เดือน7ปี2560เลขที่ออกคือ87เราก็ใช้8คูณ7 8 7 56ผลลัพธ์นะครับคือ56เราดึง6มาครับ นับต่อไปก็คือ7 8 9 0เราได้แล้วนะครับ6 7 8 9 0ในตำแหน่งของ10ล่างนะครับในตำแหน่งของ10ล่าง เดี๋ยวยังไงก็เพื่อนๆติดตามนะครับเราจะไปดูกันว่า สูตรหน่วยล่างจะได้เลขตัวไหนบ้างนะครับ สำหรับ10ล่างไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อกันในสูตรหน่วยล่างเลยนะครับขอบคุณครับ